โอ้ดักนี่มา เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยจบเลยฮะ โอเคเรียบร้อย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  เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ skin ใหม่ของ RoV ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเป็น skin ใหม่ของ capheny endgame นะครับผมซึ่งก็เป็น skin ประเภทเดียวกับของไบค์นะครับผมก็อยู่ที่ราคา 349 คูปองนะครับผมซึ่งมาพร้อมกับ skin ของเจ้าแม่อวกาศนะซึ่งบอกตามตรงผมไม่เอานะครับผมเพราะว่ามันแพงนะครับผมประมาณนั้นแหละมันแพงแล้วผมรอไปพวกกิจกรรมพวก Mystery Box ดีกว่านะสำหรับ Miracle นะครับผมก็เราไปดูกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะไปดูกันเลย และนี่ก็คือหน้าตากิจกรรมนะผมก็ประมาณนี้เนาะก็จะเห็นว่าทางด้านขวาล่างเนี่ยเธอถ้าเราได้ประมาณครบ 11 ช่องเนี่ยเราก็ได้ skin ของคาเฟนี่เลยครับผมซึ่งก็คือภารกิจหลักของพวกเรานะผมก็ทำการซื้อเลยนะครับผมไปเราทำการเลือกก่อน ไป65 <laughs> ยังไงก็เกลืออยู่แล้วอะ ไม่คาดหวังอะไรมากครับ พรึบ ก็ประมาณนี้แหละดูยังไงก็เกลือยังไงก็เกลืออยู่แล้วนะอันสุดท้าย ขอหยิบเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะ ปึ๊บโอเคตอนนี้หยิบมาครบ11 อันแล้วนะผมไม่สนใจแล้วครับเพราะว่าเอาแค่ skin ของคาเฟนี่เท่านั้นนะรับนี่ก่อนได้ท่าเต้นอิลูเมียพร้อมกับนี่เราได้มาแล้วผมกับคาเฟนี่ endgame นะผมซึ่งตอนนี้รางวัลน่าจะถูกส่งไปแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าน่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย
รอที่จะได้เฉิดฉายมันนานแล้ว
skin นี่คืออลังอยู่นะ skin นี้อลังอยู่นะ skin นี้ นี่ได้ท่าเต้นอิลูเมียมาด้วย ส่วนนี้ก็คือ rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้ผมก็ตามภาพนี้เลยนะส่วน rune ผมใช้เป็น rune พวก Rampage 10 Assassinate 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 นะส่วนไออันสุดท้ายอ่ะที่เป็นดาบแดงเนี่ยบางทีผมอาจจะเปลี่ยนเป็นนี่นะ เป็นเซตของเกาะเกิดนะในบางสถานการณ์นะแต่ถ้าเกิดไม่ออกก็ออกเป็นทางด้านของดาบแดงเหมือนเดิมนั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับการบอก rune item พลังแฝงนะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนี้นะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญเราเชิญกันครับผมไปดูกัน ไปเราไปดูกันดีกว่า
You are on the red team.
โอ้ยตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งตะกี้ผมไม่ได้นี่นะไม่ได้ดูนะเพราะว่ามัวแต่คุยอยู่ตะกี้
ยังไงก็ตามแม็กซิสและฉันเพื่อนกันตลอดไป
เว้ย ยิงแบบนี้ก็โอเคอยู่ แบบ
โจมตีเต็มกำลัง
กูโดนกระสุนทุกนัดเลย
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะเหมือนกับผิวนั่นแหละ
เรียบร้อยเลย เออโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยก็ยังฆ่าได้อยู่ เรียบร้อยก็ยังฆ่าได้อยู่
มักจะได้สิ่งที่ต้องการ
อืม เรียบร้อยเรียบร้อย
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะแต่พูดมากเลยไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
ไปละ เรียบร้อยว่า เรียบร้อยจบเลย เรียบร้อยเลย
การดูแล
เอาป้อม ปัก ไปละ ได้ไปแล้วครับ1
An ally has been defeated.
เอาเลยไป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  ไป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  ไป อื้อหือนัดเดียวรู้เรื่อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮะ โอเคเรียบร้อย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 หลบมาจากไหนก่อน เรียบร้อย ชนะนะ ชนะแบบดีๆเลยแหละตาดี นี่ครับเหรียญเงิน carry นะตอนนี้ ชนะได้ไงวะ แรดก็เป็นแรดโรมมิ่งไงนะประเด็น ชนะด้วย สกอร์ damage 93,000นะรับตี 62,000 ก็โอเคอยู่ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของคาเฟนี่นะ
รอที่จะได้เฉิดฉายมันนานแล้ว
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ capheny นะผม skin endgame นะผมก็ถามว่าเป็นตัวละครที่ยังเล่นได้อยู่ไหมถ้าไม่เจอ CC เยอะอะตัวละครตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะเจอเอลซูก็สบายนะถ้าเกิดว่าเปิดปั๊บแล้วได้ยิงเลยอะเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเนี่ยจับผมห้าวไปหน่อยนะก็เลยแบบตายนะผมก็ประมาณนี้นะถ้าถามว่าสวยไหมสวยนะ skin นี้ น่ามาใช้ได้อยู่นะสำหรับ skin นี้เนี่ยกับราคา349คูปองถามว่าคุ้มไหมก็ คุ้มนะผมสำหรับผมนะก็แนะนำควรซื้อนะผมสำหรับคนที่เป็น main capheny นะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเนี่ยผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันครับผมไปแล้วครับผม